สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่ 2 กันยายน 2565 นะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ จะมีเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ สีฟ้านะครับ จันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับ ออกเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูนะครับ ชนชอบใช่ค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบไม่ใช่ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับสำหรับกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดนะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ วันนี้ครับ ลาวพัฒนาของวันที่ 2นะครับ เดือนกันยายนเดือนใหม่แล้วนะครับ 2565 เด่น 9 0 1 นะครับ 9 0 1 เน้นที่ 0 กับ 1 นะ 1 อะไรบ้างคราวนี้ 1 1 1 1 3 นะครับ 3 1 นะ 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1 ไล่ไปครับ ง่ายๆนะครับ 1 7 7 1 1 8 8 1 9 9 1 นะครับ ส่วน 0 นะครับ 3 0 0 3 4 0 0 4 5 0 0 5 6 0 0 6 7 0 0 7 นะครับ ส่วนตัวรองนะครับคือ 9 นะ ถ้าจะรูดก็รูด 0 กับ 1 เลยนะครับ 0 กับ 1 นะครับประมาณนี้จดเอาเลยนะครับ ทุกตัวไปเลือกเอานะครับ0 กับ 1 ใครชอบ 9 ก็อาจจะรูด 9 กับ 0 ใครชอบ 1 ก็อาจจะชอบ 1 รูด 1 กับ 9 ก็ได้ ขอให้รูดเป็นคู่ๆกันมันแฉลบหนีนะครับ ประมาณนี้นะครับ การรูดก็คือการลงทุน 19 หางนั่นแหละ 19 หางก็คือไปกลับบนล่างนะครับ ประมาณนี้ เพียงแต่ว่ามันได้กำไรน้อย ทุนส่วนมากแกยังอยู่กำไรน้อยค่อยๆไป ทุนเยอะได้เยอะแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ